พระสมเด็จหลวงปู่บุดดา วัดกลางชูศรียกชุด สาม องค์นะครับ ก็จะมีพระสมเด็จพิมพ์ปรกโพปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถือได้ว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปรกโพรุ่นแรกของหลวงปู่บุดดานะครับ พบเจอน้อยค่อนข้างหายาก หนึ่ง องค์ แล้วก็จะมีพระสมเด็จพิมพ์ สาม ชั้น แล้วก็พิมพ์ เก้า ชั้นนะครับ ด้านหลังพระสมเด็จทั้ง สาม องค์นะครับ ก็จะปั๊มรูปเหมือนของหลวงปู่บุดดาวัดกลางชูศรีนะครับ เปิดให้บูชายกชุด สาม องค์ สาม รายการ สามร้อยแปดสิบ บาทถ้วน ราคานี้รวมส่งให้นะครับผมก็จะคิดตกเฉลี่ยองค์ละแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ราคานี้ก็ถือว่าไม่แพง องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปรกโพนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับของหลวงปู่บุดดาวัดกลางชูศรีสภาพสวยเดิมๆนะครับ พระสมเด็จพิมพ์ปรกโพรุ่นนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ค่อนข้างจะหายากนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาตามเก็บสะสมบูชากันเยอะ พลิกดูด้านข้างเนี่ยจะมีปั๊มข้อความเป็นหมึกสีแดงนะครับว่าวัดกลางชูศรีแบบที่มีปั๊มหมึกแดงด้านข้างแบบนี้ค่อนข้างจะหายากนะครับ